ที่เกิดขึ้นกับบทของเรยาในดอกส้มสีทอง
ยอมรับว่าตอนที่มาเล่นตอนที่มาอะไรเงี้ยก็รู้อ๋อมันก็ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะก็ถือว่าแรงที่สุดที่เราที่เราเคยเล่นเลยคือรู้เลยว่าโหยมันเป็นบทที่แบบ ท้าทายอะแล้วก็ในฐานะที่เราเป็นเป็นนักแสดงจริงๆก็คืออยากเล่น อยากเล่นเลยตั้งแต่แรก ก็ชมว่าตัวละครทุกๆตัวในเรื่องดอกส้มสีทองเขาเป็นมนุษย์นะคะคือเป็นคนจริงๆคือมันไม่ใช่แบบ ขาวจัดดำจัดอะไรเงี้ย
ถ้าจะต้องตัด
ค่ะ
บางช่วงบางตอนออกบางซีนออกเรยาคิดยังอ่ะชมพู่คิดยังไง
ค่ะ <laughs>
love scene มากไปไหม เรยาคิดยังไงที่ ในสังคมอาจจะมีคนอยากเป็นเรยาเลียนแบบเรยา เห็นฉากที่เรยาทำกับแม่คือฟ้าทำกับแม่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าฉาก love scene เยอะๆทำให้เด็กบางคนหรือผู้ปกครองบางคนคิดว่าเดี๋ยวลูกอยากไปเป็นเมียน้อย
ค่ะ
มีคำแนะนำยังไงหรือมีความเห็นยังไง หรือมันแรงเพราะชมพู่ เป็นคนรับบทนี้
มันจะมี dialogue หนึ่งในในเรื่องที่บอกว่าผู้ชายมีเมียน้อยเนี่ยมันไม่ได้เสียใจคนเดียวนะมันคือแบบ ผู้หญิงที่เป็นเมียน้อยคนที่เป็นเมียหลวงลูกแล้วก็คนอื่นๆในครอบครัวอีกแล้วมันมีปัญหาอะไรเงี้ยตามมาอีกไม่รู้จบเพราะฉะนั้น ก็อยากอยากให้ได้ตรงนี้อะค่ะคือความบันเทิงก็เชื่อว่าได้อยู่แล้วนะคะตอนนี้เชื่อว่าได้อยู่แล้วแต่ก็
อืม
ไม่รู้สิชมเชื่ออยู่แล้วว่าว่าคนรู้ว่าว่า message ของเราคืออะไรอะค่ะ
ถือเป็นละครน้ำเน่าหรือละครน้ำดี
<laughs> ค่ะ
เสน่ห์แพรวพราวมากเลยยาในละครดอกส้มสีทองเนี่ยมันยากไหม
อืม
มันทุกทุกตอน
ทุกทุกฉากเลยค่ะใช่จนบางวันแบบโอ้ยร้องไห้แล้วร้องไห้อีกแล้วตกบ่ายแล้วแบบ คือฉันเข้าใจเธอเรยาแต่ตอนนี้ฉันฉันอารยาเนี่ยเหนื่อยมาก <laughs> คือ
เหนื่อยมากลองดูนะกล้องลองดู
พ่อ พ่อซื้อกระเป๋าให้ฟ้านะ ทำไมพ่อไม่เล่นน่ะ
ท่านผู้ชมฮะขนลุก นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ
อ่าเราเป็นพ่อแล้วเป็นไงบ้างคะ
นี่ นี่ตัดเทปมาให้ฟังคำตอบเลยนะเนี่ย มาเป็นพ่ออะไร ฮะ
<laughs> พ่อซื้อกระเป๋าให้ฟ้าไหมคะ <laughs> อ่า
อะไรเป็นอะไร เป็นอะไร
ติดตามชมเย็นนี้ค่ะดูว่าคุณสรยุทธ์จะเป็นอย่างไร
อ่ะก็เป็นมุมมองของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งรับบทเป็นเรยาในละครที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างที่ว่า
อืม